สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนันธิดาขุนแก้ว มาจากสาขาการบริหารจัดการท้องถิ่นและการบริหารการพัฒนา หมู่ที่ 1 เลขที่ 34 วันนี้เราจะมาแนะนำร้านอาหารที่มหาสารคามนะคะ ชื่อร้านข้าวต้มติดลม ตั้งอยู่เส้นริมคลอง ตำบลตลาด อำเภอเมืองมหาสารคาม จังหวัดมหาสารคามค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปสัมภาษณ์พนักงานเสิร์ฟกันนะคะ ตามมาเลยค่ะ ค่ะ เราจะมาถามพี่พนักงานคนนี้กันนะคะ คุณพี่ชื่ออะไรคะ
ชื่ออ้อมค่ะ
ทำไมคุณพี่ถึงมาทำงานที่ร้านนี้คะ
เพราะว่า เพื่อนร่วมงานดีค่ะ แล้วก็ รู้สึกว่า แบบว่า ค่าแรงกับทิปดี กับข้าวอร่อย แล้วก็โปรเบียร์ถูกค่ะ
แล้ว signature ของร้านนี้คืออะไรคะ เมนูเด็ดอะค่ะ
ก็จะเป็นพวกเนื้อปลาคังปลากระพงแล้วก็ปลาเก๋าค่ะ อร่อย
ช่วงนี้มีโปรโมชั่นเบียร์อะไรบ้างคะ
ตอนนี้ก็จะมีเป็นเบียร์ช้างนะคะ3ขวด99บาท แล้วก็สิงห์148บาทลีโอ112บาทค่ะ โปรเบียร์ตลอดทั้งคืน
ค่ะ แล้วคุณพี่อยากฝากถึงลูกค้าที่ยังไม่มา อยากฝากอะไรไหมคะ
ว่าตอนนี้มีโปรโมชั่นเบียร์ราคาถูกแล้วก็กับข้าวราคาถูกแล้วก็อร่อยมากเลยค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกคนที่ ดูคลิปจนจบนะคะ อย่าลืมทุกคนมาชิมความอร่อยที่ร้านข้าวต้มติดลมนะคะ ขอบคุณค่ะ